สวัสดีครับผมมันพินและ feelthai The Box Spot dot com นะครับ ที่นี่ Morning Glory Resort นะครับ นอกจากมีเบเกอรี่แล้วก็มีนี่ครับเห็นเป็นบ้านเล็กๆนี่คือบ้านกระต่ายนะฮะของน้องกระต่าย น้องกระต่าย
มันวิ่งมาหาด้วยอ่ะ
มันมีตัวนู้นน่ารักมากเลย มีรูด้วยนะครับ มันขุดรู
เข้าใจอยู่เนาะ
วิวตรงนี้สวยมากครับ เป็นหุบเขาล้อมรอบนะฮะ อย่างสวยเลยครับ ระวังกระต่ายกัดนะ
ช่วงนี้ไม่คนเข้าใกล้
ฟาร์มกระต่ายยักษ์
ตัวสีขาวขาค่ะ
นี่ไงมีอาหารอ้าวหนีไปเลย
อ๋อร้อนใช่ไหม
พี่บีเร็วเขาลงมาไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ได้เฮ้ยมาตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะนี่นี่นี่มานี่เอาอาหารมา
พี่เปิ้ลนั่งตรงนี้ก็
เอาวางดิเอาวางดิเดี๋ยวมันก็มา
พี่อยู่ใกล้กระต่ายดีกว่าพี่ไปจับตอนนี้มันตรงกลางระหว่างกระต่าย
มัน
ตรงนี้พี่
หนีว่ะ
น่าเหนื่อยน่าเมื่อย